สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรวิทย์ ชุติเดโช เรียนชั้นป หก เลขที่สิบสาม วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่สิบหก เรื่อง พ่างเพี้ยงพระสุธา เพื่อนๆครับ เคยมีเพื่อนเป็นลูกครึ่งบ้างไหม ถ้ายังไม่เคยมี หรือมีแล้ว รับผมและน้องเป็นเพื่อนเพิ่มอีกคนก็แล้วกัน ผมชื่อเคลิบครับ น้องชายผมชื่อลุค แม่ผมเป็นคนไทย พ่อผมเป็นคนฝรั่งจากประเทศที่เป็นเกาะ ครอบครัวเราอยู่กับยายที่เมืองไทย มีคุณทวดเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้าน ผมตั้งชื่อบ้านว่าบ้านสีน้ำตาล ผมและน้องเรียนโรงเรียนนานาชาติ เราจึงอ่าน เขียน พูดคล่องทั้งสองภาษา อาหารโปรดของผม เพื่อนๆฟังแล้วน้ำลายไหลก็แล้วกัน ผมชอบกินข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวกล้องไข่เจียว ผมว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก เวลาปิดภาคเรียน ผมต้องกลับไปอยู่กับปู่ย่าของผมบ้าง เป็นหลานคนโตที่นี่เหนื่อยหน่อย เป็นที่ต้องการของญาติผู้ใหญ่ ผมเลยต้องบินไปบินมาเป็นว่าเล่น ช่วงหนึ่ง ตอนนี้ผมไปอยู่กับปู่และย่า ผมเกิดอยากรู้ประวัติศาสตร์บ้านเมือง ประวัติศาสตร์บ้านเกิดเมืองนอนของพ่อผมว่ามีความเป็นมาอย่างไร ผมจึงไปห้องสมุดที่อยู่ใกล้บ้าน ใช้เวลาเพียงไม่นานก็รู้หมด ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อน ชนชาติผิวขาวที่ต้องการหาดินแดนใหม่เพื่อขยายอาณาเขตประเทศของตนพากันอพยพลงเรือข้ามน้ำข้ามประเทศมาพบแผ่นดินขวางหน้าที่เข้ายึดขับไล่คนพื้นเมืองออกจากพื้นที่กว้างใหญ่ที่เคยครอบครอง ให้ไปอยู่ที่ที่กำจัดเป็นธรรมดาของน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ หอกขวานธนู หรือจะสู้ปืนยาวปืนใหญ่ได้ ในที่สุดชนเผ่าชนผิวขาวกลุ่มนี้ก็ได้ก่อตั้งประเทศขึ้น ประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ยังไม่ถึงสองร้อยปีเลย เมื่อเหลียวหลังมาดูแผ่นดินของแม่ผมภูมิใจจริงๆ ก็อยากที่ ก็อย่างที่ เพื่อนๆรู้กันดีอยู่แล้ว เมืองไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนาน สร้างชาติสร้างอาณาจักรเป็น ปึกเป็นแผ่น มีการพัฒนา อย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำ เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ถ้านับจากอาณาจักรแรกคือ สมัยสุโขทัย ปัจจุบันนี้เมืองไทยก็อายุเกือบแปดร้อยปีแล้ว ยายของผมเป็น ทั้ง นักอ่านและนักเขียน เพราะฉะนั้นหนังสือที่บ้านเราจึงมีมากมาย ทั้งผมและน้อง ลูคก็มี มีความสุขมากที่ ได้หยิบหนังสือมาอ่าน เราอ่านจนเราอ่านกันคนละเล่ม แล้วมาเล่าสู่กันฟัง หรือไม่ก็กลับไปอ่านซ้ำ ถ้ายังติดใจเรื่องนั้นอยู่ ตอนนี้ผมกำลังสนใจ อ่านประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งได้ ลงเสาหลัก เมืองมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ผมอ่านแล้วประทับใจชอบทุกรัชกาลเลย แต่รัชกาลมีดีมีเก่งที่แตกต่างกันไป รัชกาลที่หนึ่งทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สองและรัชกาลที่หกทรงเป็นศิลปิน ที่จะหาใครเทียบได้ยาก รัชกาลที่สามทรงมีถุงแดงช่วยชาติ รัชกาลที่สี่ทรงเป็นทั้งนักปราชญ์และนักดาราศาสตร์ รัชกาลที่ห้า ทรงเลิกทาสโดยไม่เสียเลือดเนื้อ รัชกาลที่เจ็ดทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน รัชกาลที่แปด ยุวกษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ รัชกาลที่เก้าทรงเป็นอัจฉริยะ ดีเลิศเก่งทุกอย่าง ส่วนรัชกาลที่สิบทรงส่งเสริมด้านการศึกษาและดูแลทุกข์สุขของราษฎร นี่คือเรื่องย่อที่ผมเล่าด้วยภาษาธรรมดาให้น้องลุคฟัง อยากฟังเรื่องไหนก่อนล่ะ ผมถาม อยากฟังเรื่องถุงแดง ถุงแดง ถุงแดง ตลกเนาะ แล้วถุง เป็นถุงแล้วมาช่วยชาติได้ไง สงสัยว่าจะสู้น้ำแดงได้หรือเปล่า น้องลุคก็วิ่งไปทำน้ำแดงใส่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบมาสองแก้ว เพื่อเอาใจคนเล่าและอร่อยปาก คนฟัง แค่นั้นไม่พอ ยังคว้านหมอนใบใหญ่มาทิ้งตัวลงนอนฟังอีก กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่สอง คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระมารดาซึ่งเป็นสามัญชนต้นตระกูลเป็นชาวมุสลิมเจ้าเมืองสงขลา พระองค์ชำนาญการค้าขาย ส่งเรือสำเภาบรรทุกสินค้าไปขายไปค้าขายที่เมืองจีนจนมั่งคั่ง พระราชบิดาทรงเรียกว่าเจ้าสัว เงินจากการค้าขายนี้ พระองค์ทรงแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้สอย ส่วนที่สองนำไปสร้างวัด ส่วนที่สามถวายพระราชบิดาไว้ในพระราชการ เมื่อรัชกาลที่สองเสด็จสวรรคต เจ้านายและขุนนางทั้งหลายเห็นพ้องต้องกันว่า ถึงแม้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า แต่ทรงเป็นพระโอรสพระองค์ใหญ่ พระชนมายุ สามสิบเจ็ด พรรษา ทรงเป็นที่เคารพนับถือของเจ้านายขุนนางพระสงฆ์พ่อค้าชาวต่างชาติ พระปรีชาสามารถเป็นที่ยอมรับจึงได้เชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่สาม ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวก่อนนะ หยุดก่อน น้องลุกบอก แล้วลุกไปหยิบกล่องมะม่วงมันจากตู้เย็นมาวางไว้ตรงหน้า เปล่า น้องลุกไม่ได้เอามาให้ผมหรอก แต่จะเอามากินไปฟังไป ผมก็ได้แต่บอกว่าเหลือไว้บ้างนะ เพราะเคี้ยวไปเล่าไปคงไม่ได้เรื่องแน่ แล้วผมก็เล่าต่อ รัชกาลที่สามทรงโปรดงานบุญ โปรดสร้าง โปรดให้สร้าง และบูรณวัดเก่าทั่วพระนคร ปัจจุบันบัน ปัจจุบันปูชนียสถานเหล่านี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระปรางค์วัดอรุณราชวราราม โลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม ภูเขาทองวัดพระสระเกศ ที่โด่งดังไปทั่วโลก คือ การโปรดให้ปั้นฤๅษีดัดตน และทำจารึกวัดโพธิ์หรือตำราหมอวดไว้ในแผ่นดินที่วัดโพธิ์ เท่ากับเปิดโลกการเรียนรู้ให้คนไทยสมัยนั้น ผู้คนต่างยกย่องว่าวัดโพธิ์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย และยูเนสโกได้ประกาศให้จารึกวัดโพธิ์เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก ในสมัยของพระองค์ ไทยเป็นที่เกรงขามไปทั่ว ไม่ว่าดินแดนส่วนไหนซึ่งเดิมเป็นของไทยเกิดกบฏ ไทยปราบได้หมด เช่น ไทยบุรี กันตัน เวียงจันทน์ ครั้งเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏ ในครั้งนั้นเราได้วีรสตรีไทยสำคัญคือ ท้าวสุรนารี จากเหตุการณ์ครั้งนั้นพระองค์มีพระราชดำริว่าหัวเมืองอีสานอยู่ใกล้ลาว มีขนมีขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายกัน ควรทำให้ชาวอีสานรู้สึกว่าอยู่กับกรุงรัตนโกสินทร์แล้วมีความสุขสบายกว่า เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการกบฏต่อไป จึงโปรดให้ยกชุมชนอีสานขึ้นเป็นเมือง มีคนพื้นเมืองเป็นเจ้าเมืองปกครอง สร้างความเจริญให้แก่พื้นที่นั้น ก็คือจังหวัดทั้งหลายในภาคอีสานจนทุกวันนี้ เศรษฐกิจในสมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก พระองค์ทรงส่งเสริมการค้าเสรีกับนานาประเทศ ส่วนการค้าขายทางเรือสำเภา พระองค์คงดำเนินอยู่ เงินกำไรที่ได้มาแทนที่พระองค์จะจ่ายส่วนพระองค์ หรือแจกจ่ายให้พระพระราชโอรสและพระราชธิดา กลับนำเงินดังกล่าวมาแยกใส่ถุงแดง ถุงละสิบชั่ง ทรงตีตราปิดปากถุงเก็บไว้ในหีบกำปั้นข้างห้องพระบรรทมพระองค์รับสั่งว่า ส่วนหนึ่งให้เก็บไว้เพื่อเป็นทุนสำหรับสร้างและทำนุบำรุงวัดอารามต่างๆ ทั้งในและนอกพระนคร อีกส่วนหนึ่งยกให้แผ่นดิน เก็บรักษาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น พระองค์ทรงมองการไกล ทรงต้องการเก็บเงินในถุงแดงนี้ไว้ เป็นเงินทุนสำหรับ เป็นเงินทุนสำรองเพื่อรักษาความมั่นคงและสงบสุขของแผ่นดิน ตลอดรัชกาลของพระองค์การเงินมั่งคั่ง และไม่ได้นำเงินถุงแดงออกมาใช้เลย อ้าว เสียงน้องลูกอุทาน มะม่วงยังคาปาก ผมรู้นะว่าน้องลูกจะถามอะไร ผมเบิกมือทำสัญญาณให้น้องลูกเคี้ยวต่อไปไม่ต้องถาม ครั้นถึงแผ่นดินรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยังทรงยึดถือตามแนวทางของรัชกาลที่สาม คือให้เงินถุงแดงเป็น ให้เงินถุงแดงเสมือนเงินทุนสำรองของประเทศ พระองค์ไม่ได้นำออกมาใช้เลย แม้จะไม่มีเงินเบี้ยหวัดจ่ายแก่ข้าราชการ พระองค์ก็ทรงโปรดให้เลาะทองเบญจาออกจ่ายแทนเงินสด แล้วเมื่อไหร่ถุงแดงจะออกมาช่วยชาติสักที ฟังมาตั้งสองรัชกาลแล้ว ใจเย็นๆ ถึงตอนสำคัญแล้ว ถุงแดงจะออกโรงแล้ว ผมดูดน้ำแดงจนหมด คว้ามะม่วงซึ่งเหลือสองชิ้นสุดท้ายขึ้นมาเคี้ยวอย่างใจเย็น ทำไมไม่สนใจเสียงน้องลูกที่คะยั้นคะยอให้รีบเล่า พี่น้องแกล้งกันนิดหน่อยพอสนุกครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ฝรั่งเศสยึดเขมรและเวียดนามไปแล้ว และกำลังเข้ายึดครองลาว ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนที่อยู่ในการปกครองของไทย ทหารไทยได้สู้รบป้องกันอย่างเต็มกำลัง ถ้ามีทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต ไทยได้ทำหนังสือประท้วงฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสกลับกล่าวหาว่าไทยรุกราน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พอศอสองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศหนึ่งร้อยสิบสอง ฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบสองลำเข้ามาทางปากน้ำ ได้เกิดการยิงกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามาถึงกรุงเทพ พร้อมทั้งยื่นคำขาดให้ไทย ต้องตอบข้อเรียกร้องภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มิฉะนั้นจะปิดอ่าวไทยและเข้ายึดไทยทันที ข้อเรียกร้องนั้นมีหลายข้อแต่ที่สำคัญคือ ให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำของแม่น้ำโขงและเกาะต่างๆที่ตั้งแต่ภาคเหนือของลาวไปจนถึงพรมแดนเขมรให้ชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุปะทะกันเป็นเงินสองล้านฟรังก์ และให้วางเงินประกันอีกเป็นจำนวนสามล้านฟรังก์ คิดเป็นเงินไทยขณะประมาณ สองล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท โอ้โฮ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ น้องลุคโมโห แล้วในหลวงท่านว่ายังไง อย่ายอมนะ นี่แหละเหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์ทรงเสียใจจนประชวรหนัก แต่เวลาที่คับขันเช่นนี้ เพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยไว้ พระองค์จึงต้องทำตามข้อเรียกร้อง ผมเล่าด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ เงินที่ฝรั่งเศสเรียกร้องมานั้นมีจำนวนมหาศาล ต้องจ่ายเป็นเหรียญเท่านั้น ธนบัตรไม่ต้องการ เงินในท้องพระคลังหลวงไม่มีเพียงพอ จนกระทั่งพระบรมสานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ได้กราบทูลให้ทรงทราบถึงเงินถุงแดง เมื่อนำออกมาปรากฏว่ามีจำนวนมากถึงสามหมื่นชั่ง ประมาณ สองล้านสี่แสนบาท รัชกาลที่สามทรงเก็บสะสมไว้เป็นเหรียญทองคำของเม็กซิกัน เป็นรูปนกบนเหรียญ ซึ่งสามารถนำไปจ่ายได้ทั่วโลก ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ พระบรมสานุวงศ์ เจ้านายในพระราชวังต่างก็พร้อมพระทัยเสียสละทรัพย์ส่วนพระองค์ ข้าราชบริพารทั้งชายหญิงได้ร่วมกันนำสร้อยคอทองเงินเพชรนิลจินดาไปขาย เพื่อให้ได้เงินมาช่วยชาติ ในที่สุดก็สามารถไถ่ถอนบ้านเมืองและเอกและรักษาเอกราชของชาติไทยได้สำเร็จ ถึงแม้ผมจะเล่าเรื่องจบแล้ว แต่เราสองคนพี่น้องยังนั่งซึมกันอยู่ ไม่รู้ว่าลูก ไม่รู้ว่าน้องลุคคิดอะไร แต่ผมรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะคิดเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระสายทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ คนไทยสามารถเงยหน้าอ้าปากพูดกับชาติใดๆในโลกนี้ได้อย่างภาคภูมิใจว่า แผ่นดินไทยนี้พระองค์ทรงดำรงไว้ให้ลูกหลานไทย และไม่เคยตกเป็นบ้านเมืองขึ้นของชาติใด พระมหากรุณาธิคุณพ่างเพี้ยงพระสุธา ขอบคุณครับ